เมื่อแฟชั่นไม่มีถูกผิดผู้ชายใส่กระโปรง
ได้เอาเอาได้
Alec Orachi featuring คริสติน่าแซดแด้
เพิ่งรู้จักเลยแฟนเพิ่งเปิดให้แต่ว่ายังรู้จักไม่ดีพอก็ยังไม่เอา
โอเค ทำเพลงขอซิงขอทายเวอร์ชัน remix dance
เอาเอาชอบเลย
แต่งเพลงใหม่ด้วยศัพท์วัยรุ่น Gen Z
เราไม่ได้แตกแยกศัพท์อยู่แล้วว่าอะไรเป็น Gen Z ไม่ได้แยกวัยอยู่แล้วก็ คงได้แหละคงได้แหละเอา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 
cover เพลง T-pop ได้ไหม
เพลงผมก็ T-pop อะโซผมเอาครับ
ให้ เอ ไอ มาทำเพลง
ไม่เอามนุษย์ดีที่สุด
ขึ้นเวทีด้วยชุดคอสเพลย์แบบการ์ตูนหรืออะไรอย่างงี้
ตอนนี้ก็การ์ตูนอยู่แล้วก็เอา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 
ทำเพลงใหม่แบบมีท่อนแรปแบบรัวเร็วๆจัดๆเลย
ตอนนี้ก็รัวอยู่แล้วเพราะว่าปล่อยความรู้สึกออกมาก็คงนับว่าเป็นแรปก็เอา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 
ได้ยอด stream พันล้านวิวกับถูกรางวัลที่หนึ่งสิบใบเรื่องอะไร
จริงๆไม่ได้อยู่ใน list ของความประสบความสำเร็จของตัวเองเลยแต่ว่าถ้าต้องให้เลือกก็คง พันล้านวิวแล้วกันถ้ามันเป็นวิวที่ original นะไม่ได้ซื้อมาก็เอาเอาก็
เลิกเป็นนักร้องแล้วไปเป็น ซี อี โอ
เป็นควบคู่ไปได้ครับไม่เอา